เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำสวนจังหวัดพังงาประจำปีพุทธศักราช 2564 นายวุฒิชัย วัยวัฒน์ อายุ 44 ปี เกิดเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2520 ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านลำรู ตำบลกะปง อำเภอกะปง จังหวัดพังงา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาลัยเทคนิคพังงา เมื่อปีพุทธศักราช 2540 นายวุฒิชัย วัยวัฒน์ มีความรู้และความสนใจในเรื่องของการเกษตรมาตั้งแต่เด็กๆ เนื่องจากเติบโตมาจากครอบครัวเกษตรกร ปัจจุบันเป็นแรงงานจ้างงานโครงการ1ตำบล1กลุ่มทฤษฎีใหม่ รับผิดชอบพื้นที่ตำบลกะปง และดูแลสวนพื้นที่ทางการเกษตรของครอบครัว ชื่อสวนลุงอำนวย จุดเริ่มต้นสวนลุงอำนวย บิดาและมารดาของนายวุฒิชัย วัยวัฒน์ได้ร่วมกันปรับพื้นที่บริเวณเนินเขา เนื้อที่ประมาณ 7 ไร่ เพื่อปลูกไม้ผล และด้วยความตั้งใจที่จะพัฒนาอาชีพการเกษตรของตน ประกอบกับการเป็นผู้ใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมอยู่อย่างสม่ำเสมอ ทำให้ได้ทดลองปลูกต้นทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ที่ได้มาจากหลากหลายพื้นที่ทั้งในและต่างประเทศ เช่น ทุเรียนหมอนทอง หลงลับแล หลินลับแล ทองตำตัว กระเทยเนื้อสีทอง กำป้าน และหม่งเต้าชิง ซึ่งเป็นพันธุ์ทุเรียนที่นำเข้ามาจากประเทศสิงคโปร์ นอกจากนี้ยังมีการขยายพันธุ์ต้นทุเรียนพันธุ์ต่างๆ เพื่อจำหน่ายอีกด้วย สภาพทั่วไปของสวนมีการปลูกพืชแบบผสมผสาน และใช้ประโยชน์ร่วมกันในพื้นที่ มีการปลูกไม้ผลหลายชนิด โดยมีการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมและลงตัว แบ่งออกเป็น2โซน โซนแรกขนาดพื้นที่ประมาณ 7 ไร่ มีกิจกรรมสวนไม้ผล ประกอบด้วยทุเรียนนานาชนิด อาทิเช่น สาลิกา มูซังคิง หมอนทอง กบ โดยปลูกร่วมกับมังคุด โซนที่ 2 ขนาดพื้นที่ประมาณ 4 ไร่ กิจกรรมสวนปั๊มน้ำมัน พันธุ์สุราษฎร์ธานี 2 และปลูกทุเรียนแซมในสวนปั๊มน้ำมัน โดยรวมสายพันธุ์ทุเรียนประมาณ 3 สายพันธุ์
ของสวนผมเนี่ยครับคือการผมจะดูแลตั้งแต่ระยะก่อนออกดอกมาแล้วก็จะไปดูแลเนื้ออีกทีหนึ่งครับ ก่อนที่ว่าจะเข้าระยะดอกของผมเนี่ยจะมีการสะสมอาหาร น่าจะประมาณ1 เดือนแหละครับที่ว่า สะสมอาหารก่อนดอกมานะครับหลังจากนั้นก็ต้องเช็คสภาพอากาศอีกทีนึงว่าจะเหมาะไหมดอกมาหรือยังหรือว่ายังต้องรอมีฝนไหมอะไรทำนองนี้นะครับต้องเช็คจากสภาพอากาศเป็นหลัก เหมือนปีนี้ครับปีที่กำลังออกดอกอยู่เนี่ยมันเลี้ยงให้เนี่ยครับอากาศมันความชื้นสัมผัสอะไรมันให้อยู่ไม่ต่อเนื่องมันขึ้นขึ้นลงลงดอกมันก็เลยมาช้าปีนี้อย่างปีที่แล้วเนี่ย มาเร็วกว่าประมาณ15 วันปีนี้จะช้าไปหน่อยนึง พอเล้งได้สักประมาณสักเกือบ10 วันตรงเนี้ย ฝนมันมาตกพอมาตกปั๊บ ผมกลัวว่ายอดมันจะเดินผมเลยเติมเป็นสะสมอาหารไปอีกรอบนึงแล้วก็ พออากาศหลังจากนั้นกลับกลายเป็นว่าอากาศมันแล้งให้ยาวเป็น10 กว่าวันดอกมันก็เลยมานะครับในส่วนของการ ดูแลทรงผลให้ได้ขนาด ใหญ่ขึ้นมาจากปกตินะครับสาลิกาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.1 1.2 ขึ้นไปซะเยอะนะครับแต่ว่าใหญ่สุดเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณติด2 กิโลตรงนี้แหละครับจะอยู่ในช่วงนี้เยอะแต่ว่าทางสวนผมเนี่ยพยายาม ให้มีไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับทางสวนก็ได้ดูแลปรับโครงสร้างของ เปลือกทุเรียนทรงผลตั้งแต่ยังเล็กไปโดยการที่ว่าทางสวนได้ใช้ เป็นแคลเซียมมาช่วย เสริมเปลือกให้มันมีความสามารถที่จะรองรับเนื้อด้านในคือเราจะไป ใส่ปุ๋ยดูแลเนื้ออย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่า ใส่ได้แต่ว่าเราใส่ในปริมาณเยอะๆเพื่อจะดันทรงผลเนี่ยมันไม่สามารถใหญ่ได้ครับก็เลยไปหาตัวที่ว่า มาช่วยเรื่องเปลือกทุเรียนเนี่ยครับให้มัน พัฒนาไปพร้อมๆกับเนื้อเนี่ยครับมันก็เลยได้ทรงผลที่ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าผมทำอยู่ประมาณ ติด3 กิโลได้นะครับสาลิกาเนี่ยเวลาเราจะถึงเวลาช่วงจะตัดเนี่ยครับเราต้อง มีการจดบันทึกนิดนึงเพราะว่าทุเรียนแต่ละสายพันธุ์เนี่ยครับมันจะระยะเวลาของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับส่วนสาลิกาเนี่ยของผมที่เคยทำอยู่ในสวนเนี่ยของผมจะนับตั้งแต่ช่วงหางแย้เป็นต้นไปอยู่ที่ประมาณ100 ถึง 105 วัน นะครับมันจะเกี่ยวเนื่องกับสภาพอากาศอีกทีนึงนะครับเพราะว่าถ้าช่วงแล้งจริงๆแล้วเนี่ยช่วงอากาศ ฝนไม่มีเราให้น้ำปกติอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มันจะไม่ถึง100 วัน ถ้าสาลิกาเนี่ยแล้งๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ 90 วัน เริ่มสุกเริ่มตัดได้นะครับเริ่มมีการหล่นลงมาปกติทางสวนที่ขายทุเรียนของสาลิกาเนี่ยครับจะขาย เป็นตลาดออนไลน์เป็นหลักนะครับไม่ได้ขายให้กับพ่อค้าของผมจะเป็นแขกที่ walk in เข้ามาที่สวนเองนะครับมาเยี่ยมมาชมแล้วก็ซื้อกลับบ้านนะครับมีบุฟเฟ่บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วของผมไปออนไลน์อยู่ที่ประมาณ 80% ของผลผลิตทั้งหมดนะครับส่วนการที่จะส่งผลทุเรียนไปให้กับลูกค้าได้ตรงตามระยะเวลานะครับคือทางสวนเนี่ยจะต้องเช็คก่อนว่าจังหวัด ที่เราจะจัดส่งเนี่ยครับมันเดินทางกี่วันกับระบบขนส่งถ้าเกิดว่า เราทำตรงนี้ได้เราเช็คตรงนี้ได้นะครับเราจะรู้ว่าลูกทุเรียนลูกเนี้ย ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนี่ยว่าเป็นทุเรียนที่ว่า2วันสุก1วันสุกหรือว่า3วันสุกเนี่ยครับ เราจะได้จัดส่งให้กับลูกค้า ในระยะช่วงที่พอดีที่เดินทางไปถึงนะครับส่วนทางสวนการเช็คตรงนี้จะใช้ประสบการณ์ที่ว่าจะเคาะเหมือนกับทุเรียนโดยทั่วไปนี่แหละครับจะใช้การฟังเสียง ของสาริกาก็ทำนองเดียวกันกับหมอนทองนะครับแต่ว่า ยังไม่เหมือนเป๊ะนะครับคือตรงนี้ต้องใช้เทคนิคนิดนึงในการฟังนะครับพอได้แล้วเนี่ย ได้2วันศุกร์อย่างนี้เราก็เดินทางได้เต็มที่ก็แค่ กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแต่ถ้าเกิดว่า ไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยเราต้องเลทไป1วันเผื่ออุบัติเหตุหรือว่าการเดินทางมีปัญหาอีก1วันให้ลูกค้านะครับในส่วนของการ แนะนำบอกต่อกับเพื่อนเนี่ยครับกับทีมงานที่ทำสาริกาด้วยกันหรือว่าจะเป็นคนมาศึกษาดูงานที่สวนเนี่ยครับมาหน่วยงานทางจังหวัดทางอำเภอเขาแนะนำมาก็มาพูดคุยเป็นประมาณปรึกษานะครับมันไม่ได้ เป็นเชิงวิชาการมากนักนะครับก็คือพูดคุยในเชิง การปฏิบัติในปัจจุบันในจริงๆนะครับแนะนำกันต่อๆกันไปกับสมาชิกที่ทำสาริกาทั่วไปอย่างเช่นการ ตัดแต่งทรงพุ่มการทำทรงเตี้ยอะไรทำนองนี้ครับก็คือไว้ความสูงระยะกี่เมตรที่เรา เหมาะสำหรับการดูแลการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็มีการ ให้ความรู้ทางด้าน การให้ปุ๋ยการให้น้ำ เรื่องของมังคุดบ้างแล้วก็ทุเรียนบ้างอย่างเงี้ยครับมีอยู่หลายประเด็นพยายามทำระบบน้ำนะเพราะว่าตรงนี้มันมีความสำคัญในหลายๆด้านหลายๆอย่างตั้งแต่เรื่องการ ใส่ปุ๋ยการช่วยเรื่องเนื้อ บำรุงเรื่องดอก อะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำพูดคุยกันเป็นประจำครับผม
การดำเนินกิจกรรมทางการเกษตรของนายวุฒิชัย วัยวัฒน์เป็นการทำสวนที่ใช้แนวทางของเกษตรอินทรีย์ดำเนินวิถีชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยได้นำเอาหลักวิชาการที่ได้มาจากการศึกษาด้วยตนเอง และได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้มาจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนเป็นการพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ทำกินของตนเองอย่างต่อเนื่อง จนทำให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นส่งผลถึงคุณภาพชีวิตที่ดีของครอบครัวและนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมโดยเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนที่มาจากการทดลองและปฏิบัติจริงจนประสบความสำเร็จ มีผู้สนใจจากหลากหลายพื้นที่เข้ามาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ การทำการเกษตรในมิติต่างๆแล้วนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองสามารถสร้างความยั่งยืนทางการเกษตรในอนาคตได้ต่อไป